แต่กับผม อยากตีเปิงมางครับ
นับแต่นี้ไปสืบลูกชั่วหลาน จักไม่คิดทรยศ จักไม่ทำให้เสื่อมเสียจันไร หรือใจสั่งให้วงปี่พาทย์ลม หากมันก้าวพ้นจากประตูนี้ไปมิว่าด้วยเหตุใด สามวันจักตาย สี่คืนจะกลายเป็นผี
ที่นั่นน่ะ ห้ามใครเข้าไปเด็ดขาด มึงอยู่ที่นี่ห้ามสงสัย แล้วก็ห้ามอยากรู้ด้วย
หลับหูหลับตาซะหากไม่อยากได้ยินได้เห็นอะไร
เปิงมางเป็นเครื่องดนตรีศักดิ์สิทธิ์ หากคิดจะตี ต้องตีไปจนตาย
ข้าพร้อมจะแลก หากมันทำให้ข้าได้ตี